สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดมุกดาหาร สรุปข่าวเด่นประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 ในที่ประชุมกรมการจังหวัด ดังนี้ นายวรญาณ บุญราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร เป็นประธานในพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าประจำปี 2566 โดยมีส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เหล่ากาชาดและชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดมุกดาหาร หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหารทุกหมู่เหล่า เข้าร่วมพิธีที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดมุกดาหาร นายวรญาณ บุญราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สด ถวายราชสักการะ เบื้องหน้าพระบรมฉายาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวง 14 พฤศจิกายน 2566 โดยมีข้าราชการพลเรือน ตุลาการ อัยการ ทหาร ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เหล่ากาชาดและชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดมุกดาหาร และตัวแทนอาสาสมัครฝนหลวงเข้าร่วมพิธี นายเอกราช มณีกัน ปลัดจังหวัดมุกดาหาร ได้รับมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ให้เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาวันสำคัญของชาติไทย วันพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ จิตอาสาพระราชทาน ประชาชน นักเรียนนักศึกษาและภาคส่วนต่างๆ ร่วมกันทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์ ในพื้นที่บริเวณโรงเรียนมุกดาลัย ตำบลมุกดาหาร อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร พลเอกบัณฑิต มลายอริสูร องคมนตรี ในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษา และคณะตรวจเยี่ยมและรับฟังผลการดำเนินงาน ของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา และโรงเรียนเครือข่ายคุณธรรม จริยธรรม โครงการกองทุนการศึกษา พื้นที่จังหวัดมุกดาหาร เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานของคณะครู บุคลากรและนักเรียน โดยมีนายบุญเรืองเมฆฉิมรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารโรงเรียน คณะครูและนักเรียนให้การต้อนรับ รายงานแผน ผลการพัฒนา และการจัดการตามแนวทางเสาหลัก 5 กลยุทธ์ของโรงเรียนในโครงการ ในการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐิน ตามที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ขอพระราชทาน มาทอดยังวัดศรีมงคลใต้ ตำบลมุกดาหาร อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร ในระหว่างวันที่ 16 ถึง 17 พฤศจิกายน 2566 นั้น รองศาสตราจารย์เกศินี วิทูลชาติ อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นำคณะผู้บริหาร คณาจารย์ และศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ประกอบพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ประจำปีพุทธศักราช 2566 โดยมีนายวรญาณ บุญราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ และประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหารเข้าร่วมพิธี ณ วัดศรีมงคลใต้พระอารามหลวง ตำบลมุกดาหาร อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร นายบุญเรืองเมฆฉิมรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ได้รับมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ให้เป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่า สมทบกองทุนแม่ของแผ่นดิน จังหวัดมุกดาหาร โดยมีนายองค์อาจซองทุมมินพัฒนาการจังหวัดมุกดาหาร นายอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการ ประธานและคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน จังหวัดและอำเภอ และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจังหวัดมุกดาหารกว่า 200 คนเข้าร่วมกิจกรรม ที่วัดบรรพตมโนรม ตำบลศรีบุญเรือง อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร นายวรยานบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร เป็นประธานเปิดการแข่งขันหุ่นยนต์และแสดงเทคโนโลยีภาคอีสาน อีสานโรโบคอนแอนด์เทคโนโลยีแฟร์ 2023 ท่ามกลางคณะผู้จัดงาน ประกอบด้วย วิทยาลัยเทคโนโลยีมุกดาหาร กลุ่มยังสภาอุตสาหกรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และจังหวัดมุกดาหาร พันธมิตรนักธุรกิจเพื่อความยั่งยืน ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง คณาจารย์และนักเรียนนักศึกษาที่เข้าร่วมการแข่งขัน ณ ลานกิจกรรมชั้น 1 ห้างสรรพสินค้าโฮมวันมุกดาหาร เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนในจังหวัดมุกดาหารและจังหวัดใกล้เคียง มีแรงบันดาลใจและใส่ใจในเทคโนโลยีด้านหุ่นยนต์ บริษัทไทยเบฟจัดกิจกรรมไทยเบฟร่วมใจต้านภัยหนาว มอบผ้าห่ม 13,000 ผืนให้ชาวจังหวัดมุกดาหาร โดยมีนายวรยานบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร เป็นตัวแทนชาวจังหวัดมุกดาหาร รับมอบผ้าห่มกันหนาว จากนายอดิศักดิ์เทพอาจ ประธานคณะกรรมการโครงการบรรเทาสาธารณภัยและจิตอาสา บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ที่หอประชุมโรงเรียนบ้านบาก 2 ตำบลบ้านบาก อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร โดยมีนายอำเภอดอนตาล หัวหน้าส่วนราชการ นักเรียนนักศึกษาและประชาชนชาวตำบลบ้านบาก อำเภอดอนตาลเข้าร่วมรับมอบ นางลัคนาบุญนำพาณิชย์จังหวัดมุกดาหาร พร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจสอบให้คำแนะนำแก่โรงงานผู้ผลิตน้ำตาลในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร ตามที่คณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ หรือกกร.ได้ออกประกาศเรื่อง การกำหนดราคาจำหน่ายน้ำตาลทราย เพื่อให้การบังคับใช้ประกาศกกร.เป็นไปด้วยความเรียบร้อย สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในการลดค่าครองชีพของประชาชน จำหน่ายน้ำตาลทรายในราคาที่เป็นธรรมแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องและมีปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภค นายแพทย์ณรงค์จันแก้ว นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหาร เป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick Off การฉีดวัคซีน HPV 1 ล้านเข็มใน 100 วัน สำหรับหญิงอายุ 11-20 ปี ที่โรงเรียนอนุบาลมุกดาหาร อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร โดยให้บริการฉีดวัคซีนฟรีป้องกันเชื้อ HPV หรือมะเร็งปากมดลูกจัดกิจกรรมให้ความรู้แก่นักเรียนและผู้ปกครอง โดย Kick Off พร้อมกันทั้ง 7 อำเภอในจังหวัดมุกดาหาร นายแพทย์ณรงค์จันแก้ว นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหาร เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมโครงการรณรงค์ Kick Off การตรวจคัดกรองสุขภาพผู้ต้องขังในเรือนจำจังหวัดมุกดาหาร ตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์ ปีงบประมาณ 2567 โดยมีผู้บริหารและบุคลากรจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหาร โรงพยาบาลมุกดาหาร พร้อมด้วยผู้บริหาร เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ และผู้ต้องขังเรือนจำจังหวัดมุกดาหารเข้าร่วมพิธี นายวรยานบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ในฐานะประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหาร เป็นประธานในการประชุมเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารครั้งที่ 1/2567 ณ อาคารที่ทำการหลังใหม่ที่มีการออกแบบอาคารเป็นแบบอารยสถาปัตย์บริเวณศูนย์ราชการจังหวัดมุกดาหาร พร้อมกันนี้นางอัญชลีกันมาพิจิตรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหาร แจ้งเชิญชวนชาวมุกดาหารเที่ยวงานกาชาดและของดีจังหวัดมุกดาหาร ระหว่างวันที่ 7 ถึง 15 มกราคม 2567 ณ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดมุกดาหาร นายวรยานบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร เป็นประธานเปิดกิจกรรม ปั่นข้ามโขงเชื่อมโยงวัฒนธรรมเพื่อการท่องเที่ยว มุกดาหารสวรรณเขตปีที่ 2 ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดมุกดาหาร จัดกิจกรรมโดยสมาคมการค้าท่องเที่ยวมุกดาหาร พร้อมด้วยชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพและการแข่งขันจังหวัดมุกดาหาร ชมรมเครือข่ายท่องเที่ยวแอดมุกดาหาร ชมรมโรงแรมจังหวัดมุกดาหาร และชมรมผู้ประกอบการค้าด้านอาหารจังหวัดมุกดาหาร โดยมีนักปั่นจากหลายจังหวัดให้ความสนใจร่วมกิจกรรมกว่า 500 คน นายวรยานบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร เป็นประธานเปิดการประชุมแลกเปลี่ยนประสบการณ์และความร่วมมือด้านข้อมูลข่าวสาร ระหว่างจังหวัดมุกดาหาร และจังหวัดกวางตรี สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม โดยมีผู้ร่วมประชุมประกอบด้วย ประชาสัมพันธ์จังหวัด ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดมุกดาหาร สมาคมสื่อมวลชนจังหวัดมุกดาหาร หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง และคณะสื่อมวลชนภาครัฐ และภาคเอกชนจากเมืองกวางตรีประเทศเวียดนาม พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจ เป็นประธานทอดกฐินสามัคคีบารมีพระใหญ่ ณ วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรม ตำบลนาศรีนวล อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร โดยมีนายวรยานบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร พลเอกประชาพรหมนอกอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจตรีชัดชัยวงศ์สุนะ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร นางอัญชลีกันมาพิจิตรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารและคณะ และข้าราชการตำรวจ ข้าราชการ และประชาชนเข้าร่วมพิธี ระหว่างวันที่ 26-27 พฤศจิกายน 2566 จังหวัดมุกดาหาร ร่วมกับภาคเอกชน จัดกิจกรรม งานบุญสมมาน้ำ บูชาพญานาคลุ่มน้ำโขง สืบสานประเพณีลอยกระทงจังหวัดมุกดาหาร ประจำปี 2566 ที่วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรม และบริเวณริมเขื่อนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 มุกดาหารสวรรณเขต อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร เพื่อเป็นการต่อยอดงานประเพณีที่ดีงาม อนุรักษ์ สืบสาน และยกระดับงานประเพณีสู่การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมลุ่มน้ำโขง และสร้างความสามัคคีของพี่น้องประชาชน รวมถึงเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว และกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดมุกดาหาร โดยกิจกรรมประกอบด้วย กิจกรรมจุดเทียนขึ้นภูบูชาพระใหญ่ พระพุทธมิ่งมงคลมุนีศรีมุกดาหาร ณ วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรม ในช่วงเย็นของวันที่ 26 พฤศจิกายน 2566 กิจกรรมบุญกฐินน้ำบูชาพญานาคครั้งที่ 15 เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นตามวิถีชีวิตลุ่มแม่น้ำโขงที่มีความเชื่อเกี่ยวกับพญานาค การลอยกระทงพญานาค โปรยข้าวตอกดอกไม้ลงสู่แม่น้ำโขง เพื่อขอขมาต่อพระแม่คงคา และบูชาพญานาคลุ่มน้ำโขงเพื่อความเป็นสิริมงคล และงานบุญสมมาน้ำบูชาพญานาคลุ่มน้ำโขงมุกดาหาร สืบสานประเพณีลอยกระทงจังหวัดมุกดาหารประจำปี 2566 ที่บริเวณริมเขื่อนใต้สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 มุกดาหารสะหวันนะเขต โดยความร่วมมือขององค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร เทศบาลตำบลบางทรายใหญ่ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมุกดาหาร สมาคมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และพี่น้องประชาชนในพื้นที่ จัดขบวนแห่กระทงสวยงามจาก 14 หมู่บ้าน ในเขตเทศบาลตำบลบางทรายใหญ่ การแสดงศิลปวัฒนธรรม และการแสดงชุดพญาอนันตนาคราชลุ่มน้ำโขงมุกดาหารเรืองแสง และการแสดงพลุเฉลิมฉลองประเพณีลอยกระทงปี 2566